สำหรับวันนี้คณะครูบาอาจารย์ได้ขึ้นมานัดส่วนข้อปฏิบัตินั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากปริวาติเท่าใดนักแต่ก็ขอพัก,พกไว้ เพราะว่ามีโอกาสตอนเช้าจึงจะเพิ่มเติมเสริมในบางข้อซึ่งมันแตกจางแตกต่างจากปริวาสเพราะว่าครูบาอาจารย์ดูแลอยู่แต่ว่าก็เพื่ออยากจะให้ทราบเพราะว่าการปฏิบัติธรรมในรูปของปริวาสกรรมนั้น เป็นการศึกษาไปพร้อมๆกันด้วยแต่ก็เอาไว้โอกาสต่อไปซะก่อนสำหรับวันนี้นั้นก็ขออนุสนธิจากเมื่อวานใน,ในบางเรื่องคือสิ่งที่ เราทุกท่านทุกคนควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตของเราทุกท่านทุกคนนี้เกิดมาตั้งแต่รู้เดียงสามาโดยลำดับจนถึงบัดนี้นั้นถ้าเราอนุสอนย้อนไปเราจะได้รู้จะได้เข้าใจว่า ชีวิตของเราที่ผ่านมานั้นระหว่างบุญกับบาป <c oughs> อันไหนมากอันไหนน้อยเราเคยทำบุญอะไรไว้บ้างหรือในบางครั้งบางคราวเราเคยทำบาปอะไรไว้บ้างอันนี้เราจะได้เข้าใจ แต่สิ่งที่จะได้นำมาชี้แจงแล้วก็เป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและทำลายสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเรียกว่าบาปจากจิตจากใจของเราได้โดยวิธีใดอันนี้จะพูดเฉพาะ เรียกว่าจะพูดเฉพาะ,ะเรื่องการที่เราทุกท่านทุกคนเคยทำบาปมาเนี่ยเคยทำบาปมาไม่ว่าชาตินี้ก็ดีหรือชาติก่อนๆโน,น้น,นเราอาจจะเคยทำมา เราอาจจะเคยทำบาปมาจึงทำให้ชีวิตของเรานั้นหมุนหมุนลงทางทางต่ำเนี่ยว,ว่าอย่างที่ประจารมหาจำลองทันเทศเมื่อตอนช่วงเพลนเส้นทางที่เราทุกคนนั้นจะต้องท่องเที่ยวย่าจะต้องท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆเช่นทางที่เราทุกท่านทุกคนจะต้องไปนั้นมันมีหลายเส้นทางทางต่ำก็มีทางสูงก็มีมันมีทางนั้นว่างอันเถอะแต่ทุกชีวิตทุกชีวิตไม่ปรารถนา ที่จะไปสู่อบายภูมิอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญว่างันเถอะเราทุกท่านทุกคนเนี่ยปรารถนาคือความสุขความสงบเย็นแห่งชีวิตอันนี้ทุกคนปรารถนาแต่ว่าที่ไม่ได้สมเจตนา ก็เพราะว่าผลของบาปมันปรากฏคือถ้าผู้ใดก็ตามเคยทำบาปเรื่องใดๆมาก็ตามก็จะมีวิบากค,คือผลผลของบาปว่างั้นเถอะออบมามาเหมือนกับไฟกับความร้อนแห่งไฟอย่างพอไฟไหม้ปุ๊บเราเอาไฟออกแล้วก็จริงแต่ถ้าหากว่าไฟนั้นมันมีกำลังมากคือความร้อนมาก ก็จะทำให้ผิวหนังตลอดทั้งเนื้อในที่นั้นนะมันพังแล้วก็เป็นแผลถ้าว่าติดเชื้อเพิ่มอีกก็ยิ่งทำให้เกิดแผลเบิกวะถ้าถามว่าเอาไฟออกหรือยังเอาออกแล้วแต่ผลของไฟที่มันไหม้นะนะมันยังไม่หยุดมันยังทำให้เกิดความ ลำบากลําบนอยู่หรืออุปมาเหมือนกันกับคนที่ถูกถูกแทงแต่ยังไม่ตายทุกคนก็ช่วยกันดึงมีดนั้นออกในเมื่อดึงมีดออกแล้วผลของ การที่เอามีดแทงนั้นยังปรากฏอยู่บางคนทนฮิตทนความเจ็บความปวดไม่ได้ก็ขาดใจตายบางคนก็จะต้องเป็นแผลเน่าเปื่อย ใช้เวลาเป็นหลายวันหลายเดือนและหลายหลายปีอันนั้นคือผลของมันผลของการที่เราใช้มีดเสียบแทงเข้าไปแม้เอามีดออกแล้วก็เป็นดังที่กล่าวบาปแต่ละท่านแต่ละคนได้สร้างมาก็เช่นกัน แม้เราทำแล้วเราหยุดเราหยุดแล้วจากการทำบาปแต่ผลของมันนั้นมันยังไม่ยอมหยุดมันยังให้ผลอบเหมือนกันกับคนเราไปปล้น พอเจ้าหน้าที่จับได้สอบสวนทบทวนดูเรียบร้อยตัดสินจำคุกสิบปีดูผลของมันเน่น่ากลัวไหมอันนี้เป็นผลของบาปทั้งสิ้นทำครั้งเดียวแล้วก็หยุดแล้ว แต่ผลของมันปรากฏว่าจะต้องติดคุกอยู่10ปีนี่ทำครั้งเดียวนะหรือบางคนก็ไปฆ่าคนด้วยเจตนาแรงกล้าเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้พร้อมอยู่หลายปีหรือเป็นปีหลายเดือนหรือเป็นปีแล้วก็ไปฆ่าเขา ่าคนพอฆ่าแล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับได้ดำเนินคดีบางทีก็ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตทำบาปครั้งเดียวเท่านั้นดูผลของมันและชาวโลกยังตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดี อันนี้อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องผลของบาปว่ามันโหดร้ายขนาดไหนมันรุนแรงขนาดไหนเราทำครั้งเดียวเนี่ยแต่ทำไมผลมันจึงมีมากเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่าเราฆ่าไก่ตัวหนึ่งจะต้องถูกเขาฆ่าหรือตายในลักษณะที่เราฆ่าไก่ ห้าร้อยชาติสิบตัวก็ห้าร้อยไปคูณคร้อยตัวก็เอาห้าร้อยไปคูณกุ้งหอยปูปลาเป็นต้นเอาห้าร้อยไปคูณทคนทนั้นลองคิดดูดีว่าเราจะต้องถูกเขาฆ่า,าเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด อยู่นานขนาดไหนอันนี้มันเป็นปัญหาชีวิตปัญหาชีวิตที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเกิดจากอำนาจของกิเลสทั้งสิน้นกิเลสเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ทำกรรมพอทำกรรมใดๆลงไปก็มีวิบากคือผล เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสเอาไว้ชัดว่าบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะแล้วก็ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ตายแล้วนี่ไปสู่นรกมากกว่า ไปเกิดเป็นเป,นปรตเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะอะไรก็เพราะว่าทำบาปครั้งเดียวอย่างเพียงฆ่าสัตว์ตัวเดียวเนี่ยจะต้องได้เสวยวิบากคือผลห้าร้อยชาติแล้วลักของคนอื่นนะประพฤติผิด ลูกเขาผัวเขาเมียเขาละ่ะโกหกครั้งเดียวจะต้องถูกคนอื่นโกหกเราห้าร้อยชาติห้าร้อยครั้งลองคิดดูดิว่ามันจะมากขนาดไหนเราดื่มเหล้าดื่มสุราดื่มสุราเมลัยและสิ่งเสพติดอื่นๆ อย่างที่คนที่ถูกทางเจ้าหน้าที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สันติราชผู้พิทักษ์สันติราชฟังแล้วมันชื่นใจก็หมายถึงตำรวจของเรานั่นเองรักษาให้เกิดความสงบให้แก่ราษฎร กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อรัษสดรท่านก็เลยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้รักษาบางคนไม่เข้าใจภาษาอย่างที่เขียนขึ้นป้ายในบางป้ายสันติสงบสามัคคีหรืออะไรต่างๆที่ เขียนกันไว้นะนะความจริงสันติมันก็แปลว่าสงบอยู่แล้วนี่ผู้พิทักษ์สันติราชตรวจเจอสีม่วงสมมติว่าบุคคลนั้นกินครั้งเดียวตรวจเจอพอดีพอเจอแล้วเนี่ย ก็เป็นเกิดคดีขึ้นมาแล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราจึงจะจบถ้าเอาตามกฎหมายนะนะไม่ใช่ว่ามันจะจบง่ายๆไม่จบโทษน้อยโทษใหญ่ตามเหตุตามปัจจัยนั้นน,น <c oughs> แต่ว่าผลของบาปนี้แน่นอนไม่มีซองขาวไม่มีซองอะไรทั้งสิ้นเป็นไปตามพลังแห่งกรรมทั้งหมดกรรมบันดาลกรรมจัดสรรให้บรรดาสัตว์โลกเป็นไปตามอำนาจแห่งมันคือแห่งกรรมนั่นเองเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มาเจริญภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้นอกจากเสริมสร้างคุณงามความดีเรียกว่าทำบุญให้ครบวงจรทานเราก็ได้ให้ศีลเราก็ได้รักษาภาวนาเราก็ได้เจริญ ถ้าผู้ใดทำบุญครบวงจรอย่างนี้แม้ชีวิตจะเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดก็จริงแต่ถ้ามาเกิดเป็นคนคือเป็นมนุษย์ทรัพย์สมบัติพร้อมร่างกายและจิตใจก็สดสวยงดงามดี จิตใจก็สูงเรียกว่าสูงส่งอันนี้คืออาน,นิสงส์งแห่งบุญที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญกันอยู่เี่เราได้ทำบุญครบวงจรเรียกว่าวงจรของบุญนี้ทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขความเจริญ ตามเหตุตามปัจจัยแห่งบุญที่เราบำเพ็ญเอาไว้เพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงเป็นค่าของชีวิตอันสูงสุดจะเป็นกามาวจรบุญก็ตามรูปปาวจรบุญก็ตามอะรูปปาวจรบุญก็ตามหรือสูงสุดถึงโลก,กุตระบุญก็ตาม ย่อมอำนวยให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตจิตใจอย่างโดยแท้จริงว่างอันเถอะส่วนตรงกันข้ามคือบาปดังที่กล่าวมาแล้วผลของบาปตัวบาปกับผลของบาป เพราะฉะนั้นวันนี้จึงจะได้น้อมนำเอาหลักธรรมะปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตจริงอยู่เราตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ทำบาปอีกบางท่านบางคนก็ตั้งใจไว้เลยเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ ผู้มีจิตใจอันสูงส่งสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาชีวิตได้อย่างคนดูดบุหรีถ้าพิจารณาดูแล้วว่ามันไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองไม่ประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์แก่คนอื่นเอาเงินที่ซื้อบุหรีเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเสีย คิดพิจารณาดูรอบด้านแล้วเลิกก็สามารถทำได้มันไม่ได้เกินความสามารถเพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดพร้อมกับชีวิตของเราพ่อก็ไม่เคยสอนแม่ก็ไม่เคยบอกบางคนคิดเคยกินเหล้ามาก็อยากเลิก ก็มาพิจารณาอีกทีว่าการกินเหล้ามันทำลายระบบประสาททำลายสุขภาพร่างกายและทำลายสุขภาพจิตมันทำลายอย่างไรคนที่กินเหล้าอันตรายมากอย่างที่ปารบให้ฟัง เทศกาลปีใหม่ตายไปเท่าไหร่ลำบากถึงผู้พิทักษ์สันติราชตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ดูแลตั้งด่านกันทุกที่เพื่อจะระมัดระวังไม่ให้เกิดอันตรายในถนนบนถนน พรมันเป็นอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินบางคนก็ะกลายเป็นคนพิการหาขาหาักบ้างแขนหักบ้างเป็นต้นเพราะพิดศราเป็นเหตุอันนี้คือเสียสุขและเสียทรัพย์สินบางอันเถอะซื้อเหล้า พิจารณาดูแล้วเอามากินทำลายตัวเองมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรกินมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรกินพิจารณาไป,ปพ่อแม่เราชื่นใจไหมเรากินเหล้าคนมีปัญญาม่ย่อมรู้ย่อมเข้าใจ พ่อเราชื่นใจไหมอิ่มใจไหมเรากินเหล้านะ่ะมันจะมันทำให้ตระกูลของเราดีขึ้นไหมจเจริญขึ้นไหมเป็นการรักษาวงตระกูลหรือทำลายวงตระกูลถ้าว่าเป็นพ่อ ก็พิจารณาด่ว่าเรากินเหล้านะลูกดีใจไหมชื่นใจไหมอิ่มใจไหมถ้าว่าเราเป็นลูกก็คิดดังที่กล่าวมาถ้าเป็นสามีก็มาพิจารณาว่า เอแม่บ้านของเรานี้ก็เป็นทุกข์เพราะเรากินเหล้าหรือเปล่าน้อคิดพอพิจารณาไปพิจารณาไปก็เกิดความเข้าอกเข้าใจด้วยมีการมีสติมีปัญญามีสติมีปัญญาเกิดขึ้นในจิตในใจว่าเราไม่ได้โตมาเพราะเหล้า เราโตมาพอน้ำนมของคุณแม่ข้าวปลาอาหารที่พ่อแม่ป้อนเราเราไม่ได้โตมาพ่อเล่าพราะเบียในเมื่อพิจารณาไปพิจารณาไปเราก็เห็นคนบางคนบอกว่าเป็นโรคตับเพราะกินเหล้าเยอะ มเลงตับบ้างตับแข็งบ้างเป็นต้น <c oughs> เสียสุขภาพทางร่างกายยังไม่พอยังทำให้สุขภาพจิตเสียหายด้วยตายเพราะจิตดวงนี้ต้องลงนรกแน่นอนนี่ลงนรกแน่นอนเพราะทางเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปสู่พบ ภูมิที่ต่ำเรียกว่าอบายภูมิในเมื่อพิจารณาไปตามลำดับดังที่กล่าวมานี้บางคนก็ตัดสินใจว่า <c oughs> จะเลิกอย่างเด็ดขาด